สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้หัวข้อคลิปของเราก็คือ คนที่คุณแอบชอบ เขามีใจให้กับคุณไหม วันนี้มี3กองให้เลือกนะคะ กองที่1นับจากข้างซ้ายไปขวา นี่ก็คือกองที่1นี่ก็คือกองที่2นี่ก็คือกองที่3ทำสมาธิให้ดี หรือว่าสะดุดตากองไหนก็ให้เลือกกองนั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ถ้าเลือกได้แล้วก็มาฟังคำทำนายกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่1คนที่คุณแอบชอบเขามีใจให้กับคุณไหมไพ่ใบแรกขึ้นคำว่า The High Priestess The Strength The Star The Justice The Devil เขามีใจให้กับคุณไหมไพ่ใบแรกก็ขึ้นคำว่า เขามีใจให้กับคุณอย่างแน่นอน แต่ว่าเขาอาจจะเป็นคนที่เก็บความรู้สึกเก่ง ไม่ค่อยแสดงออก เพราะเขากลัวการถูกหลอกถูกเทถูกทิ้ง แล้ว คุณนั้นยังมีอำนาจเหนือจิตใจของเขาอีกต่างหาก ก็คือ เขาไม่สามารถที่จะควบคุมหัวใจของเขาได้เลย เหมือนคุณนั้นแบบมีแรงดึงดูดที่เขาต้องการปรารถนา หรือว่ามีเคมีที่ตรงกัน แล้วคุณนั้นยังมี พลังงานความโดดเด่น เป็นสง่าที่สุด กว่าใครทุกคน ที่อยู่ในชีวิตของเขา แล้วคุณก็ยังมีพลังงานที่ดีงาม ที่ผลักดันให้กับเขาได้ทำความฝันของตัวเองให้สำเร็จ เหมือนคุณนั้นเป็นทั้ง พลังงานการเยียวยาไปรักษาบาดแผลใจให้กับเขาได้ด้วย ก่อนหน้านี้เขาอาจจะ ไม่เชื่อมั่นในความรักหรือเขาคิดว่า เขาอาจจะดูไม่คู่ควรกับคุณก็ได้ แต่แม่หมอก็คิดว่า คุณนั้นเป็นคนที่แบบ ซื่อสัตย์แล้วก็ซื่อตรงแล้วก็คู่ควรที่สุดที่เขาอยากจะ มอบหัวใจไว้ให้กับคุณคนเดียวเท่านั้น แล้วคุณนั้นยังไปครอบครองเป็นเจ้าของดวงใจของเขาเอาไว้ เขาไม่สามารถที่จะตัดใจไปจากคุณได้เลย เพราะคุณนั้นเป็นคู่รัก เป็นคนที่แบบมีพลังอำนาจวาสนาที่สูงส่งที่มาหนุนนำผลักดันให้กับคนรักได้เข้มแข็งสตรองให้เขาจนแบบสามารถที่จะตัดสินใจ ทำตามหัวใจของตัวเองได้ ซื่อสัตย์กับหัวใจของตัวเองได้ ก่อนหน้านี้แม่หมอคิดว่า เขาอาจจะเป็นคนที่ ไม่ชอบการ ควบคุมผูกมัด เพราะเขายังไม่สามารถที่จะตัดสินใจ ได้ เพราะว่าเขาอาจจะ ยังมีใครอีกคนที่เขายังไม่ได้ยุติความสัมพันธ์อยู่ก็ได้ ถึงแม้เขาจะมีใจ แต่คุณนั้นก็เป็นคนที่ โดดเด่นในหัวใจของเขาที่สุดในตอนนี้ แล้วคุณนั้นก็เป็นเนื้อคู่ของกันและกัน แล้วเขาก็คิดว่าจะทำความฝัน ให้สำเร็จสมหวัง ได้ครองคู่กับคุณในปลายทางข้างหน้าที่เขาอาจจะเคย วาดฝันเอาไว้ แล้วเขาก็จะทำให้สำเร็จให้จงได้ แล้วเขาก็คิดว่าเขาจะตัดสินใจไม่ผิดด้วยที่เขา จะทำตามหัวใจของตัวเอง แล้วเขาก็จะซื่อสัตย์แล้วก็ซื่อตรงต่อหัวใจของคุณคนเดียวแล้ว เพราะคุณนั้นเป็นคนที่สามารถที่จะควบคุมเขาเอาไว้ได้ ไม่ว่าเขาจะเก่งกาจฉลาดรอบรู้ มากแค่ไหน หรือเขาจะมีอัตราอีโก้มากเพียงใด สุดท้ายเขาก็จะยอมพ่ายแพ้ให้กับ หัวใจของตัวเอง นั่นก็คือคุณคนเดียวเท่านั้นที่เขาจะยอมได้ แม้เขาจะไม่เคยยอม ให้ใครก็ตาม แต่เขาจะยอมให้กับคุณคนเดียวเท่านั้นที่เขาจะยอมให้กับฝ่ายหญิง คุณนั้นทั้งเป็นคนที่แบบ เหมือนเป็นคนที่แบบ รู้อกรู้ใจเข้าใจเขามากที่สุดแบบ เข้าใจเขาแบบลึกซึ้ง แต่อาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยแสดงความรู้สึกออกมา แต่คุณก็สามารถที่จะรับรู้ ซึ้งถึงพลังงานของเขาคนนั้นได้ เพราะคุณนั้น มีอำนาจเหนือจิตใจของเขา ที่เขาไม่สามารถที่จะควบคุมหัวใจของเขาได้อย่างแน่นอน แล้วความรักของคุณจะสำเร็จสมหวัง และจะเป็นความรักที่สงบร่มเย็นในปลายทางข้างหน้า แล้วก็เป็นความรักที่คู่ควรและก็เหมาะสมที่สุดที่เป็นเนื้อคู่ของคุณ เป็นคู่รักที่ เท่าเทียมเสมอภาคต่างฝ่ายต่างให้ได้รับที่เท่าเทียมอย่างแน่นอน ถ้าเขาตัดสินใจ แล้วก็ ไม่มีใครที่จะควบคุมเขาเอาไว้ได้นอกจากคุณคนเดียวเท่านั้น เหมือนดังคุณนั้นแบบมีเวทมนต์คาถา ทำให้เขาแบบ ทั้งรักลุ่มหลง ในความเป็นคุณ ที่คุณนั้นทั้งแบบ เก่งกาจฉลาดรอบรู้ มีความทั้งแบบ หล่อสวยรวยแซ่บ ในระดับที่เขาแบบ ตัดสินใจไม่ผิดที่จะเลือกคุณ แล้วเขาคิดว่า เขาจะทำตามหัวใจของตัวเอง ตอนนี้เขาอาจจะยังไม่แบบแสดงความรู้สึกออกมาให้กับคุณได้รับรู้ เขาอาจจะเก็บความรู้สึกเอาไว้ อยู่ภายในจิตใจ แต่คุณให้คุณเชื่อในเซนส์สัญชาตญาณของคุณที่บ่งบอก คุณรับรู้เชื่อมถึงพลังงานของกันและกัน ให้คุณมั่นใจได้เลยว่าคุณนั้นมีอำนาจอยู่เหนือผู้ใด ไม่ว่าเขาจะเคยแบบผ่านใครอดีตที่แบบถูกหลอกถูกเทถูกทิ้งมา แต่พอมาเจอพลังงานของคุณ คุณอาจจะเป็นผู้แบบผู้ให้ แบบไม่ได้เรียกร้องสิ่งใด แต่เขาจะตอบแทนคืนมาให้กับคุณอย่างแน่นอน เพราะรักไม่มีเงื่อนไขของคุณ ก็เลยทำให้เขารู้สึกซาบซึ้งในหัวใจของคุณ แล้วเขาก็คิดว่า เขาตัดสินใจไม่ผิดที่จะเลือกคุณด้วย แล้วมันอาจจะยังไม่ถึงเวลา เพราะว่ายังมีมารผจญคุณและเขาอยู่ตอนนี้ แล้วคุณกับเขาอาจจะมีภาระบางสิ่งบางอย่างที่จะต้องทำ ต้องเคลียร์ให้ตัวเองได้สำเร็จสมหวังในที่การงาน แล้วก็อาจจะมีคุณนั้นเป็นผู้หนุนหลังผลักดันให้กับเขาได้สำเร็จสมหวังในทุกสิ่งทุกอย่างได้ ด้วยหัวใจรักที่บริสุทธิ์ผุดผ่องใส ด้วยหัวใจที่ใสสะอาดของคุณนั่นแหละ ที่เป็นผู้ให้แล้วจะเป็นผู้ได้รับตอบแทนกลับมา ที่เขาจะอยากจะให้คุณนั้นครอบครองเป็นเจ้าของหัวใจของเขาคนเดียวด้วย ก่อนหน้านี้เขาอาจจะเป็นคนที่แบบดูเหมือนเจ้าชู้ แต่เพราะด้วยประสบการณ์ที่ผ่านมาเขาอาจจะถูกหลอกถูกเทถูกทิ้งเยอะ เขาก็เลยเหมือนแบบตัดสินใจยังไม่ค่อยได้ เขาก็เลยแบบยังเชิงความรู้สึกของคุณด้วยว่าคุณได้สามารถที่จะรอเขาได้แบบใจเย็น เป็นพลังงานบวกๆให้กับเขาได้ไหม ก็คือให้คุณแบบคิดดีคิดบวกเข้าไว้นะคะ เพราะว่ามันจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณ แล้วก็จะเป็นรักที่มีศีลที่เสมอกัน ให้คุณแบบเชื่อมั่นในพลังงานของตัวเอง แล้วก็คุณจะต้องรักด้วยจิตใจจิตวิญญาณที่บริสุทธิ์ ให้คุณนั้นแบบไปเน้นในที่การงานความสำเร็จก่อน แบบอย่าพึ่งไปแบบคาดหวังกับความรักมากเกินไป เพราะว่ามันอาจจะยังไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมที่คุณกับเขาอาจจะมาครองคู่กันก็ได้ ก็คือ อย่าไปแบบยึดติดในรูปลักษณ์ ของกันและกันมากเกินไป ให้ใช้ด้วยหัวใจรักที่บริสุทธิ์ ให้คุณมั่นใจว่าคุณนั้นมีอำนาจเหนือจิตใจของฝ่ายชายคนนั้น แล้วก็เป็นเนื้อคู่ของคุณด้วย ที่ปลายทางของคุณจะมีความสำเร็จสมหวัง ดังที่คุณนั้นปรารถนารอคอย นั่นก็คือคุณต้องการความซื่อสัตย์ เขาคนนั้นจะมีให้กับคุณ แล้วก็ต้องเป็นอะไรที่ถูกที่ถูกเวลา เวลาที่คู่ควรแล้วก็เหมาะสม เสมอภาคต่างฝ่ายต่างให้ได้รับที่เท่าเทียม มั่นใจได้เลยว่าเขานั้นมีใจให้กับคุณอย่างแน่นอน แล้วคุณนั้นก็โดดเด่นเป็นสง่าที่สุดในตอนนี้ ที่คุณนั้นไปครอบครองเป็นเจ้าของหัวใจของเขาเอาไว้แล้ว ที่เขา ถ้าหากเขายังไม่ซื่อสัตย์ต่อหัวใจของตัวเอง เขาจะซื่อสัตย์ต่อหัวใจของตัวเองแล้ว เขาจะทำตามหัวใจของตัวเองแล้ว เพราะเขาไม่สามารถที่จะควบคุมหัวใจของตัวเองเอาไว้ได้ ว่าเขานั้นมีใจให้กับคุณ นี่อาจจะเป็นแค่แนวทางนะคะ เราก็ไม่สามารถไปตัดสินชีวิตของใครได้ รับฟังอย่างมีสติ แล้วก็คิดดีคิดบวกเข้าไว้ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำคอมเมนต์ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่2 คนที่คุณแอบชอบ เขามีใจให้กับคุณไหม เขาไม่ใช่แค่มีใจ แต่เขามีรักให้กับคุณ แล้วแม่หมอคิดว่าเขารักคุณแบบหมดใจ เหมือนคุณนั้นเป็นทั้งโลกทั้งใบให้กับเขา ได้มีชีวิตใหม่ เหมือนจากชีวิตที่เขาอาจจะโดดเดี่ยวเงียบเหงามานาน พอมีคุณเข้ามา มาเปลี่ยนโลกของเขาให้สดใสสวยงาม น่าอยู่ดูสดใส แล้วเขาอาจจะคิดว่าพอมีคุณเข้ามาในชีวิตของเขา ดีกว่าที่เขาอยู่คนเดียว เพราะความเขาอาจจะเป็นคนที่แบบ อาจจะดูเหมือนเป็นคนที่แบบ อยู่เป็นโสดโดดเดี่ยวมานาน ก็คืออาจจะมีคนมารุมล้อมห้อมรักเขาเยอะ แต่เขาก็ไม่สามารถที่จะตัดสินใจ แล้วก็ตัดสินใจที่จะเลือกใคร จะต้องเป็นคุณคนเดียวเท่านั้นที่เขาตัดสินใจที่จะเลือก แม่หมอคิดว่าเขากำลังตัดสินใจที่จะเลือกคุณแล้ว หรือเลือกแล้วก็ได้ แล้วแม่หมอคิดว่า หรือคุณอาจจะได้ย้ายถิ่นฐานไปอยู่กับคนรักของคุณด้วยก็ได้ เพราะว่าเขาอาจจะรู้ว่าช่วงนี้เขาไม่อยากจะอยู่ตัวคนเดียว เขาไม่อยากจะอยู่เป็นโสดแล้ว เขาพร้อมแล้ว ที่จะเป็นคนรักที่ดีของคุณ ความรักของคุณจะกลับมาโรแมนติกแสนหวานสดใส แล้วมาพร้อมกับความเปิดเผยหัวใจให้กับทุกคนครอบครัวได้รับรู้ เป็นความรักที่อุดมสมบูรณ์พูนพร้อม ในทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของคุณที่อาจจะเคยหยุดนิ่งไป เพราะเขาอาจจะไปหยั่งเชิงในหัวใจของคุณด้วยว่าคุณนั้นมีใจให้กับเขา แล้วก็รักเขาอย่างที่เขารักคุณไหม เขาอาจจะถือคุณไว้ในมืออยู่ตอนนี้ และแม่หมอคิดว่าเขาน่าจะไปแอบส่องแอบมอง ผ่านสื่อโซเชียลออนไลน์ โดยที่คุณไม่รู้ก็ได้ว่าเขาก็มีใจให้กับคุณ แล้วเขาก็ไม่ใช่แค่มีใจแต่เขารักคุณ แล้วเขาก็กำลังตัดสินใจที่จะเลือกคุณ เหมือนคุณนั้นเป็นโลกทั้งใบให้กันและกัน ที่มาเปลี่ยนโลกใบใหม่ ให้สดใสสวยงามน่าอยู่ดูสดใส ถ้าหากคุณนั้น เคยเป็นโสด คุณจะกลับมามีคู่ คุณจะได้สมหวัง แล้วความรักของคุณเหมือนแบบ เขาอาจจะคิดว่าเหมือนเทวดานางฟ้ามาโปรดปรานให้กับเขา ได้รักได้รู้จัก ไม่ว่าคุณกับเขาจะอยู่แดนไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติ ศาสนาหรือว่าอะไรก็ตาม แต่ เหมือนแบบฟ้าส่งมาให้กับเขาเลย เขาอาจจะแบบเริ่มแบบ มั่นใจในหัวใจของตัวเองแล้ว แล้วแม่หมอก็คิดว่าเขาน่าจะตื่นรู้แล้ว ว่าคุณนั้นเป็นคู่รักของเขา เพราะเขารู้สึกผูกพันกับคุณมาก เหมือนคุณมาเปลี่ยนโลกให้กับเขา จากที่เงียบเหงา ก็กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่ง แล้วคุณนั้นก็สามารถที่จะ เป็นคู่ที่มีพลังงานที่แตกต่างกัน แต่สามารถที่จะลงตัวเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันได้ ขอให้คุณแบบ รักด้วยความเข้าใจ แล้วก็ พยายามที่จะปรับตัวเข้าหากัน แล้วคุณนั้นก็สามารถที่จะ พูดคุยปรึกษากันได้ในทุกเรื่องราว เข้ากันได้ดีแบบเป็นปี่เป็นขลุ่ยเลย คุณเป็นคู่รักที่แบบ เป็นคู่ที่ มีความ รัก และก็ดูแลใส่ใจตัวเองได้ดีมาก เขาก็เลยมาตกหลุมรักในความเป็นคุณ เพราะคุณนั้นเป็นคนที่แบบ <coughs> น่ารัก น่าถูกรัก น่าถูกทนุถนอมบำรุงรักษาไว้ แล้วเขาก็ ถือคุณไว้ในมือ เขาไม่เคย ปล่อยคุณออกไปจากชีวิตของเขาเลย แล้วแม่หมอคิดว่าเส้นทางรักของคุณกำลังจะ สดใสสวยงาม กำลังจะเติบโตเบ่งบาน ดัง ฟ้าประทานมาให้กันและกัน ได้พบรัก ที่จะเป็นคู่ที่โปรดปรานกันที่สุด แล้วเขาก็เป็นคนที่ เห็นคุณนั้นโปรดปรานที่สุดในชีวิตของเขา ดังฟ้าประทานมาให้กับเขาเลย ไม่ใช่แค่มีใจแต่มีทั้งความรักที่จะมอบให้ด้วยหัวใจรักที่ผูกพันที่กำลังเติบโตแล้วก็สวยงาม ดังฟ้าหลังฝนที่จะสดใสสวยงามตามที่คุณนั้นแบบคาดหวังเอาไว้ หรือบางคนก็จะได้แบบผูกพันมั่นหมาย ให้กับผู้ใหญ่ได้รับรู้ ได้เฉลิมฉลอง หรือว่าอาจจะได้ย้ายถิ่นฐาน บ้านเรือนไปอยู่ด้วยกันกับคนรักคนนี้ด้วยก็ได้ แล้วเขาก็ตัดสินใจที่จะเลือกคุณแล้ว ถึงแม้คุณหรือเขาถ้ามีตัวเลือกอยู่ แต่คุณนั้นเป็นคู่รักพรหมลิขิต ที่แบบชีวิตมาเพื่อส่งเสริมเติมเต็มในสิ่งที่เขาขาดหาย หรือคุณขาดหายให้เติมเต็มให้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเหมือนแบบพอมีคุณเข้ามาชีวิตของเขารู้สึกทำอะไรก็สำเร็จสมหวังได้โดยง่ายโดยไว เพราะเป็นคู่ที่แบบหนุนนำ เป็นคู่แท้พรหมลิขิต คู่ที่แบบโลก มาสร้างโลกใบใหม่ มาเปลี่ยนแปลงโลกใบใหม่ให้น่าอยู่ ดูสดใสไม่เงียบเหงาเหมือนเมื่อก่อนที่ชีวิตรักของเขาอาจจะดูแบบขาดชีวิตชีวาสีสันมานาน พอมีคุณเข้ามาเขารู้สึกเหมือนมาเติมความหวานให้กลับมาแบบเป็น14ครั้งหนึ่งก็ได้ แม่หมอคิดว่าเขาน่าจะเป็นคนที่แบบโปรดปรานคุณที่สุด แล้วเขาจะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อเป็นที่รักของคุณ เป็นที่โปรดปรานให้กับคุณ ให้คุณนั้นได้ตอบรับรักกลับมาด้วยเช่นกัน ที่ไม่ใช่แค่มีใจแต่มีทั้งความรักที่จะมอบให้ด้วยหัวใจเป็นโลกทั้งใบให้กันและกันให้คุณคนเดียวเท่านั้น แล้วคุณนั้นก็ไปครอบครองเป็นเจ้าของหัวใจของเขาเอาไว้แล้ว เป็นหนึ่งเดียวในหัวใจ แล้วก็มั่นคงมั่นใจ แล้วก็ไม่เคยที่จะปล่อยให้ใครเข้ามาในชีวิตของเขา นอกจากคุณคนเดียวเท่านั้น ที่รักได้แบบหมดใจ นี่ก็อาจจะเป็นแค่แนวทางนะคะ แล้วก็ไม่สามารถไปตัดสินชีวิตของใครได้ รับฟังอย่างมีสติ แล้วก็คิดดีคิดบวกเข้าไว้ก็ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำคอมเมนต์ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่3คนที่คุณแอบชอบเค้ามีใจให้กับคุณไหม ไพ่ใบแรกขึ้นคำว่า The Hangman The Moon The Fool The Wheel of Fortune The Tower เขาจะต้องมีใจให้กับคุณ ไม่งั้นเขาคงไม่ไปทรมานทั้งร่างกายจิตใจจิตวิญญาณของตัวเองจนเขาแบบได้ตื่นรู้เมื่อไหร่ คุณเป็นคู่รักสายจิตวิญญาณ ถ้าเขายังไม่พัฒนาตัวเองจนเขาเติบโตได้ คุณกับเขาไม่สามารถที่จะพบเจอกันได้อย่างแน่นอน เพราะว่าอาจจะไม่ใช่เวลาที่ถูกที่ที่เหมาะสมที่คู่ควรที่คุณนั้นจะต้องรอคอย ที่คุณนั้นจะต้องแบบรอคอยเวลา มันยังไม่ถึงเวลาที่โชคชะตาจะเปิดทางรักให้กับคุณด้วยก็ได้ แล้วอาจจะด้วยเพราะความห่างไกล เพราะในอดีตความหลังที่คุณอาจจะเป็นเหมือนเป็นคนที่แบบอยู่ในความลับ ความรู้สึกที่คุณจะต้องเก็บข่มอารมณ์เอาไว้ ไม่สามารถที่จะเปิดเผยให้กับทุกคนได้รับรู้ได้ ทั้งความรักชายอิสระของเขาที่ไปไปมาๆเดี๋ยวก็มาหายหลายรอบกว่าเขาจะหาคำตอบได้ อาจจะต้องใช้เวลานานในการเรียนรู้พัฒนา แม่หมอคิดว่าถ้าหากคุณมีปัญหามีประเด็นกันไปบล็อกกันไปจบกันไป เขาอาจจะมาขอคุณเริ่มต้นใหม่ก็ได้ แต่ว่า คุณอาจจะต้องลดอัตราอีโก้ทิฏฐิของตัวเองลงทั้งคู่ เพราะความรักของคุณมันอาจจะต้องใช้เวลานาน ยืดเยื้อเรื้อรัง จนคุณนั้นแบบอาจจะหมดสิ้นความหวังในความรักแล้วก็ได้ เพราะความที่อยู่ห่างไกลกันเกินเอื้อมถึงของคุณและเขาด้วยก็ได้ ที่ทำให้เขารู้สึกทรมานทั้งกายใจ หรือว่าอาจจะเพราะคำพูดบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะทิ่มแทงใจกันไปก็เลยทำให้แบบบล็อกกันไป แล้วคุณอาจจะเป็นคนที่แบบให้อิสระต่างฝ่ายก็ต่างให้อิสระกันและกันได้ตัดสินใจในเส้นทางเลือกของกันและกัน ก็คือถ้าทำตามหัวใจของตัวเองกันทั้งคู่ แล้วแม่หมอคิดว่าเขานั้นถึงจะมีใจให้กับคุณแค่ไหน แต่แม่หมอคิดว่าคุณอาจจะเหมือนแบบเทเขาไป เหมือนทิ้งเขาเอาไว้ข้างหลังในความคิดของเขาก็ได้ เขาคิดว่าคุณนั้นแบบอยู่สูงเกินที่ใจเขาจะเอื้อมถึงด้วย และเขาก็ยังไม่สามารถที่จะเติบโตทางด้านจิตใจจิตวิญญาณของตัวเองอีก ก็เลยทำให้ความรักของคุณมันก็ เหมือนเป็นอะไรที่แบบ เอามาหายก็เหมือนเขาเข้าออกเริ่มต้นใหม่ แต่ ก็ยังไม่มีอะไรที่จะดีขึ้นได้ เพราะอะไร เพราะโชคชะตากำหนดเอาไว้ว่า ถ้าหาก คุณกับเขาไม่ไปเรียนรู้ทางจิตวิญญาณ คุณไม่ไปลดอัตราอีโก้อารมณ์ของตัวเองลง แล้วก็ไม่ปล่อยวาง ไม่ไปยึดติดคาดหวัง เมื่อไหร่คุณถึงจะได้พบได้เจอกันตามที่โชคชะตาได้กำหนดเอาไว้ให้เป็นเช่นนั้นก็ได้นะคะ เพราะว่า คุณก็สามารถที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ เลือกเส้นทางใหม่ก็ได้ มันอยู่ที่คุณ แม่หมอคิดว่าต่างคนก็ต่างรอคอย รักแท้กันทั้งคู่ แต่ เหมือนต่างคนก็แบบ รักอิสระกันทั้งคู่ ก็เลยอาจจะปล่อยให้แบบเป็นไปตามโชคชะตาฟ้าด้วยก็ได้ ก็คือให้คุณแบบ บางครั้งมันยังไม่มีอะไรที่เป็นใจให้กับคุณ ให้คุณแบบ อย่าตัดสินใจ อย่าใจร้อน ให้ค่อยเป็นค่อยไปในเส้นทางรักของคุณ มันเหมือนแบบคุณกับเขาอาจจะแบบ เพิ่งเริ่มต้นที่จะคบหากันก็ได้ มันยังเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ชัดเจน ยังเก็บซ่อน ยังแอบซ่อน เป็นคนแค่ในความลับ ยังไม่สามารถที่จะเปิดเผยได้ แล้วเราก็ ให้ถือว่ามันเป็นเพราะโชคชะตา ที่นำพาให้เรามาพบมาเจอกัน แต่ถ้าคุณนั้นอยากจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ ตัดสินใจที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ไม่รอเขา มันก็อยู่ที่คุณ เขาก็จะออกไปจากชีวิตของคุณเอง เพราะว่า ความสัมพันธ์ของคุณ มันเป็นอะไรที่ คาดเคลื่อนที่เราไม่สามารถที่จะกำหนดได้ มันเป็นอะไรที่แบบกระทันหันกระทันด่วน ที่เขาเข้ามาแค่แบบเหมือนแบบ ปุบปับฉับพลัน แล้วก็หายไป มันไม่เป็นอะไรที่แบบได้ดั่งใจในชีวิตของคุณ แม่หมอคิดว่าถึงจะมีใจแต่ ความสัมพันธ์มันจะดูยืดเยื้อเรื้อรัง ทั้งร่างกายจิตใจจิตวิญญาณของตัวเอง ก็คือให้คุณแบบ ปล่อยวางกับชีวิตรักของคุณให้เป็นไปตามโชคชะตาฟ้า ถ้าถึงเวลาคุณก็คงจะได้ พบได้เจอกัน ให้คุณนั้นแบบ ใช้ชีวิตให้มีความสุข อย่าไปยึดติดคาดหวัง แล้วก็ทุกอย่างปล่อยให้เป็นไปตามโชคชะตา เพราะว่าอะไร เพราะว่า มันไม่มีอะไรที่แบบ เป็นได้อย่างที่ใจเราคิดคาดหวัง อาจจะทำให้คุณนั้นแบบคิดมากก็ได้ แม่หมอก็คือ ยังไม่อยากจะให้คุณไปยึดติด ก็คือปล่อยวางกับความรักของคุณได้เลย ทุกอย่างมันไม่ได้ดังใจของคุณอย่างแน่นอน มันจะต้องใช้เวลากว่ามันจะเติบโตเส้นทางรักของคุณ คุณจะต้องเข้าใจในความที่อยู่ไกลกัน แม้ว่าเขานั้นอยากจะเดินทางมาหา มาขอคุณเริ่มต้นชีวิตใหม่ มากแค่ไหน แต่ถ้าความที่คุณแบบ อยากจะให้ความชัดเจนดั่งใจ แต่สุดท้าย มันอาจจะไม่เป็นอย่างที่คุณคิด ก็อาจจะทำให้มีปัญหากันก็ได้ ก็คือแม่หมอแบบ ยังไม่อยากจะให้คุณแบบ ไปยึดติดก็คือให้คุณแบบเปิดใจให้กว้างๆกับความรักครั้งนี้ ให้เวลาในการพิสูจน์รักของคุณ แม้จะคิดถึงจะโหยหากันแค่ไหน แต่มันยังไม่ใช่ถูกที่ถูกเวลา ก็ไม่สามารถที่จะมาพบมาเจอกันได้ แม่หมอคิดว่าเขาจะมาพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณใหม่ ให้คุณแบบเติบโตทางจิตใจจิตวิญญาณ หรือว่ามาเพื่อสอนคุณให้คุณแบบได้ตื่นรู้ ได้เข้าถึงแบบจิตภายในของคุณ แล้วแม่หมอก็แบบอยากจะให้คุณแบบคิดดีคิดบวกเข้าไว้นะคะ ถ้าหากมันไม่ได้เป็นดั่งใจ อาจจะไม่ใช่เวลาของเราก็ได้ แล้วนี่ก็อาจจะเป็นแค่แนวทาง แล้วก็ไม่สามารถไปตัดสินชีวิตของใครได้นะคะ รับฟังอย่างมีสติ แล้วก็คิดดีคิดบวกเข้าไว้ก็ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำคอมเมนต์ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ